วันนี้เราจะพามารีวิวรถนะครับสวยๆคุ้มๆสักคันหนึ่งอาจจะไม่ใช่แบรนด์หลักที่ทุกคนชอบนะครับแต่ว่าเป็นแบรนด์รองซึ่งเจ้าตัวแบรนด์รองตัวนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับกับรถปี 2018 นะครับรถก็ปีเก่าแล้วนะครับแต่ว่าออปชั่นก็ยังถือว่าให้มาจัดเต็มอยู่ คุ้มค่าน่าใช้น่าเล่นหรือเปล่าก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าคันนี้นะครับค่าตัวของเขาเนี่ยถูกกว่าตอนเปิดตัวราคาเนี่ยถูกไปมากกว่าถึงประมาณ 400,000 บาทเลยในทีเดียวครับแม่ มีอะไรน่า กับเรา เกือบ เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะคันนี้เป็นตัวนิสสัน NP300 เป็นตัว CALIBRE นะเป็นตัวยกสูง 4 ประตูตัว E นะครับราคาค่าตัวของเขาเปิดตัวมันนี่อยู่ที่ประมาณ 840,000 กับอีก 500 บาทเนี่ยผมขายอยู่เป็นแค่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับอ่ะดูข้างหน้าก่อนเลยแล้วกันนะครับเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็ไฟ daylight ด้วยนะมีไฟ daylight อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหลอดไฟ daylight แต่ว่าตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยยังไม่ใช่รมดำอะไรมากมายนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆนะครับมีไฟตัดหมอกอยู่ทางด้านล่างร้อยวันพันปีไม่รู้เราได้ใช้กันบ้างหรือเปล่าไฟตัดหมอกเนี่ยนะอ่ะ สีดำเนียนๆครับตัวนี้นะเป็นสีเดิมทั้งคันนะครับสีดำเงาๆ ต้องบอกตรงๆเลยนะคันนี้ไม่ได้ทำสีไม่ได้อะไรมาเลยนะครับสีเดิมๆของเขาจากโรงงานเลยนะสีเดิมบางทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวครอบโครเมียมครับนี่มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม แถบยาวๆนะครับ สวยงามมือจับก็เป็นโครเมียมเหมือนกันนะ ขยับมาทางดูล้อแม็กข้างล่างนิดนึงนะล้อแม็กขอบ18ครับซึ่งล้อแม็กเจ้าตัวนาวาร่าเนี่ยหาเบอร์ล้อแม็กจะเปลี่ยนแต่งนี่ยากเหมือนกันนะแต่ล้อแม็กเดิมเขาก็สวยแล้วนะครับ เป็นสีเทานะ สีเทามันเป็นสีเทานะครับแล้วก็แบบ ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยนะทางด้านข้างก็มีในส่วนของบันไดข้างมา โอเค นะมาดูทางด้านหลังกันนิดนึงทางด้านหลังมีสปอยเลอร์อยู่แล้วแน่นอนตามสไตล์นิสสันนะครับน่าจะเป็นเจ้าแรกๆเลยนะที่มีสปอยเลอร์หลังของกระบะถ้าเห็นนะไม่รู้ใครเห็น ที่ทำก่อนนิสสันก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะคอมเมนต์มาบอกได้นะครับนี่มีกล้องมองหลังให้ด้วยแล้วเรียบร้อย นะครับมิติรถก็อย่างที่เห็นไปรอบๆใหญ่นะ เป็นกระบะที่ถือว่าใหญ่เหมือนกันพอสมควรเลยนะนี่เจ้าตัวนี้เป็นตัว CALIBRE นะ ใหญ่นั่งสบายเครื่องยนต์ดีเซล นะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปเปิด ห้องเครื่องให้ดูก่อนแล้วกันว่าผมบอกว่าไม่ได้ทำสีเนี่ยมันจริงหรือเปล่าครับเอ้าเดี๋ยวอนุญาตไปเปิดฝากระโปรงดูนิดนึง มาครับดูในส่วนของห้องเครื่องกันนิดนึงแล้วกันนะห้องเครื่องนี้ผมบอกเลยว่าใหม่ๆเนี่ยเดิมๆเลยเหล็กยังขาวอยู่เลยนะดูห้องเครื่องก่อนแป๊บนึงแล้วกัน นะดูสภาพภายในห้องเครื่องต้องบอกว่าคันนี้ไมล์แค่ 40,000 กิโลเท่านั้นนะครับลูกค้า ไมล์ 40,000 โลแท้สภาพห้องเครื่องก็สวยๆแบบนี้แหละนะวิธีการดูเครื่องนะครับมีบอกอยู่แล้วใน YouTube ก็ไป ย้อนดูเอาได้นะมีหลายคลิปให้ดูเลยก็วิธีการดูเช็คด้วยว่าคันไหนทำสีมาไม่ทำสีมานะครับเอ้าดูกันคร่าวๆตามสไตล์ที่ผมแนะนำก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ฝากระโปรงก่อนเลย นะแกะขอบอะไรดูนะครับ เอานิ้วจิ้มนี่ขอบยางฝากระโปรงครับนิ่มหรือเปล่าถ้านิ่มก็โอเคนะหรือว่าดูง่ายๆก็หัวน็อตเลยแล้วกันครับนี่ หัวน็อตทำสีมาไหมหัวน็อตที่ยึดฝากระโปรงนะครับดูซ้ายขวาสองข้างเลยนะถ้าหัวถลอกก็ทำสีมานี้หัวไม่ถลอกนะครับเหมือนเดิม นี่แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมๆนะครับ จุดซิลิโคนนิ่มๆกดแล้วมีรอยเล็บจิกถือว่าใช้ได้นะครับ นี่ยางโดนทำสีละอองสีมามันจะแข็งไงทุกคน นะหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่ได้ผ่านการทำสีมานะ ก็ต้องบอกว่า confirm แล้วกันว่ารถคันนี้สีเดิมนะครับไม่ได้ทำสีมาอย่างแน่นอนนะไม่ต้องห่วงครับอันไหนเดิมบอกว่าเดิมอันไหนทำสีผมก็บอกเลยว่าทำสีไม่มีกั๊ก นะรถมือสองซื้อต้องดูดีๆเรื่องของเรื่องนะครับมาโกหกมาบิดพลิ้วกันไม่ได้นะเดี๋ยวลามปามไปถึงชื่อเสียงของร้านด้วยนะเรื่องของเรื่องนะโอเคนี่คือในส่วนของห้องเครื่องนะครับ สวยงาม นะฝากระโปรงเดิมสีเดิมทุกชิ้นคันนี้เอ้าเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน นะทางด้านหน้าเนี่ยนะ เดิมๆมาละ เดี๋ยวเราเข้าไปดู option ข้างในกันดีกว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัวปุ่มสตาร์ท นะปุ่มสตาร์ทครับแต่ว่าเจ้าตัวมือจับประตูเนี่ยยังไม่มีเซ็นเซอร์นะ ตัวนี้มันยังไม่มีเซ็นเซอร์นะครับปกติถ้ารถรุ่นใหม่ๆเราเอามือจับแบบนี้ประตูมันจะเปิดแล้วใช่ไหมมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่ตรงมือจับนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ต้องยังกดอยู่นะครับนี่เทคโนโลยียังเก่านิดนึงกดปลดล็อก แล้วกด ถึงจะล็อกนะถ้าล็อกไปแล้วก็ ไม่ออกแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนิดนึงแล้วกันนะครับเจ้าตัวนี้ได้ในส่วนของกุญแจรีโมทนะครับนี่กุญแจรีโมทหน้าตาประมาณแบบนี้นะ คือกุญแจนี่ถ้าไปวางแบบ ใกล้กับนิสสันอเมร่านิสสันมาร์ช นะนิสสันโน้ตนะผมบอกเลยงงกุญแจมากกุญแจเหมือนกันคือเป๊ะเลยนะพิมพ์กุญแจนี่พิมพ์เดียวกันเลยนะ เขาไม่คิดจะทำให้มันแตกต่างกันสักหน่อยนึงไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับอ่ะไม่เป็นไรไปดูในส่วนของข้างในกันต่อนิดนึงแล้วกันนะครับเปิดประตูมาก็เห็นเลยนะถึงความแตกต่างนะเจ้าตัว E เนี่ยตัวนี้เป็นตัว E นะครับ เบาะเดิมของเขาเป็นเบาะผ้าพูดตรงๆเลยเบาะเดิมตรงนี้เป็นเบาะผ้าซึ่งสภาพค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีแล้ว นะไม่ค่อยดีแล้วมีขุยนะครับมีขนแล้วก็มีขาดบางจุดผมทำการเปลี่ยนให้ใหม่เลย เป็นเย็บเบาะหนังให้ใหม่เลยนะครับตัวนี้นี่งานดีนะผมพูดตรงๆงานดีเพราะว่าคนชอบเบาะหนังมากกว่าเบาะผ้าเพราะมันดูแลรักษาง่ายเรื่องของเรื่อง นะครับแล้วทำให้ใหม่นี้ไม่ได้ทำแต่ตัวเบาะนะครับลองสังเกตดูดีๆเบาะหนังสีดำเย็บด้วยด้ายสีแดงนี่พักแขนตรงกลางผมก็หุ้มให้ใหม่นะนี่มันจะได้เข้ากันไงกับตัวรถเห็นไหมครับ เบาะหนังสีดำเย็บด้ายแดงงานดีนะครับผมพูดเลยแล้วก็ตัวประตูด้วยนี่แผงประตูผมก็ทำให้ใหม่ มันจะได้เข้ากับตัวรถครับดีไซน์มันจะได้สวยๆนะ ทำให้ใหม่ทั้งทีก็ทำให้มันหมดไปเลยเนี่ยไม่กัก นะรวมไปถึงนี่ด้วยครับนี่ เห็นไหมหุ้มให้ใหม่ด้วยนะครับมันจะได้ของใหม่ทั้งหมดนะนี่หุ้มให้ใหม่นะแผงประตูเอาดูเบาะหลังด้วยแล้วกันไหนๆก็ดูในส่วนของเบาะแล้วก็ดูเบาะภายในข้างหลังกันต่อเลยแล้วกันนะครับข้างหลังมีอะไรน่าสนใจบ้างนะนี่ห้องโดยสารกว้างขวางบอกเลย นะแต่ข้อเสียคือแม่ง พักแขนตรงกลางหายเว้ย พักแขนตรงกลางหาย ไม่มีพักแขนตรงกลาง บางรุ่นเขามีมาให้นะ นะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีพักแขนตรงกลางมาให้นะครับแต่ว่าก็นี่ได้ในส่วนของแอร์หลังมา มีแอร์หลัง ใช้งานได้นะครับถึงลมจะไม่แรงแต่เย็น มีไอเย็นออกมาเหมือนกัน นะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอยู่ตรงนี้อันนี้ไม่รู้ดีไม่ดีนะนี่แล้วแต่คนชอบนะเพราะว่ามันก็เนี่ยยกได้ วางแก้วน้ำได้นะก็ดูกองแกงกองแกงดีแต่ก็ถ้าใครไม่ชอบถอดออกได้นะนี่ มันมีสลักให้ถอดอยู่นะเอาไว้วางแก้วน้ำแล้วกันเผื่อ นะวางแก้วน้ำได้ขวดน้ำใหญ่ๆก็พอวางได้อยู่ นะแต่ว่าถ้ามันขวาง มือเท้าของเราก็เอาออกซะ นะครับส่วนห้องโดยสารเอาลองไปนั่งดูนิดนึงแล้วกัน นะเหลือๆใช้ได้ครับ ผมสูงร้อยประมาณ175นะครับก็เหลือพื้นที่พอสมควรเฮดรูมก็ดี นะในส่วนของหัวก็ไม่ติดนะครับ ห่างเยอะแต่ถ้า180อาจจะมีติดนิดหน่อยผมว่า นะโอเคแหละนั่งได้นะนั่งโอเคอยู่นะ ถือว่าไม่ค่อยเมื่อยตูดเท่าไหร่นะครับ ได้แหละมันมีแอร์หลังด้วยก็น่าจะเย็นทั่วถึงพอสมควรนะครับ อ่ะไปดูในส่วนของทางด้านหน้าต่อ นะครับทางด้านหน้านิดนึง รถปี 2018 นะครับราคาหายไปเกือบ 400,000 เนี่ยนะอ่ะลองดูแล้วกันนะครับ เข้ามาดูข้างในปิดปิ๊บ ปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ขออนุญาตสตาร์ทเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าในรถค่อนข้างร้อน ตัวนี้เป็นตัวปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับดู เป็นไงไฮโซ นะครับแล้ว option ที่ให้มาถือว่า ค่อนข้างครบใช้งานได้ครบเลยแหละ นะครับวิทยุ CD MP3 ครับแม่ยังใช้แผ่นยังใช้ CD อยู่นะไม่รู้ใครพกแผ่น CD มั่ง นะทุกวันนี้ไม่แน่ใจนะแอร์เป็นแอร์ระบบ บิด auto ก็ได้นะครับนี่ นะ โอเค นะครับหน้าปัดก็ไม่มีแต่ตัวหน้าปัดตัวนี้ดูเป็นกล้องมองหลังได้นะครับอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะเป็นจอเดิมจากโรงงานนะเพราะว่ามันไม่เป็นจอ LCD อะไรนะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรจอ command ธรรมดา นะครับพวงมาลัย multifunction สองข้างเลยนะมี Cruise Control ด้วยนะจ๊ะนี่ไม่ธรรมดา มี Cruise Control นะครับล็อกความเร็วของรถไว้ได้นะแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงไม่ใช่สั่งงานด้วยเสียงที่เขาเรียกว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้พูดได้เลยนะครับกดรับสายวางเข้าโทรศัพท์ พูดได้เลยไม่ต้องเสีย small talk นะครับประมาณนี้นะ Airbag ABS มีให้อยู่แล้วนะครับปุ่มสตาร์ทอ้าวดูเลขไมล์กันนิดนึง ตัวหน้าจอ command ตรงนี้นะครับเป็นภาษาไทยนะนี่ เป็นภาษาไทยนะครับ กดได้หลายเมนูนะการเดินทางอัตราสิ้นเปลือง ก็มาเซตค่าในนี้ได้นะครับตรงนี้นะ นะครับเลขไมล์อย่างที่ท่านเห็นไป 40,000 กว่ากิโลครับ 44,395 กิโลผมบอกเลยว่าใหม่จัดจัด ใหม่จัดจัด โอเค มาดูในส่วนของเบาะบ้างเบาะด้านหน้านะครับ ก็นั่งนิ่มดีโอเคนะนิ่มตูดดีนะแต่ว่าไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ นะครับไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ไม่ค่อยกระชับตัวคนนั่งเท่าไหร่นะอาจจะมีไหลๆบ้างแต่ก็ถือว่า ไม่แย่นะตูดจะนิ่มแต่ว่าหลังอาจจะแข็งนิดนึง ตรงหลังอาจจะแข็งนิดนึงนะหรือว่ามันเป็นเพราะเบาะหนังที่ผมเย็บให้ใหม่วะ แต่ก็โดยรวมก็โอเคนะครับในส่วนของเบาะนะดู ในส่วนของคอนโซลหน่อยนะครับเป็นหลอกขึ้นรูปแข็งๆเหมือนเดิม นะแต่ว่าคอนโซล ก็ดีดีไซน์ค่อนข้างดีนะครับสวยงามช่องแอร์ผมชอบช่องแอร์มากเลย ช่องแอร์แม่งใหญ่ สะใจอ่ะเปิดลมแรงๆหน่อยดิ เปิดลมแรงๆได้นะหูอื้อกันเลยในทีเดียวนะครับเสียงลมนี่ช่องแอร์ของนิสสันเขาใหญ่ดีเหมือนกัน ชอบนะใช้ได้เลยนะครับ แอร์หลังนี่เย็นนะไม่ใช่ไม่เย็นนะเย็นนะครับช่องแอร์ตรงนี้ถือว่าเย็นนะครับเนี่ยเอามืออังๆดูนี่ได้ใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบาลมหน่อย นะเดี๋ยวมันจะดังเกิน นะครับอ่ะมาต่อมีอะไรน่าสนใจกันบ้างจุกไฟนี่ ตรงนี้มีช่องเอาไว้วางของนะแล้วก็มีที่เสียบไฟอยู่ตรงนี้ นะอาจจะแบบ เอาไว้ใช้ในส่วนของกล้องหน้ารถก็ได้นะแต่ผมว่าบางทีมันก็ขวางนะมันก็แบบจะโยงสายขึ้นมาบางทีสายมันเกะกะลูกตานะครับก็เอาไว้ชาร์จแบตแล้วกันเนาะเอาไว้ชาร์จแบตโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้นะครับตรงนี้ก็เสียบปลั๊กชาร์จแบตเอาซื้ออะแดปเตอร์มาแปลงเอาแล้วกันนะจ๊ะ แล้วก็มีตรงนี้ตรงนี้ก็ เสียบไฟได้เหมือนกันนะครับก็ต้องแปลงแหละนะรถมันยังปี 18 ซื้ออะแดปเตอร์มาแปลงก่อนนะครับ มี USB อยู่ตรงนี้ก็จริงนะครับแล้วก็มี AUX ก็จริงแต่ USB จริงๆผมไม่ค่อยเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ที่แถมพวก USB มาถ้ามันไม่ได้เขียนไฟ 12 โวลต์ไหมผมไม่ค่อยแนะนำให้ชาร์จจากช่อง USB ตรงนี้นะเพราะว่าไฟมันเข้าช้ามาก นะถ้าเคยใครใช้ก็น่าจะรู้นะว่ามันช้ามากนะมีช่องเสียบไฟ1จุด2จุดแล้วนะครับแล้วก็มี ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนี่มีแอบ ในเก๊กจุดหนึ่งจุดที่3ตรงนี้นะครับก็ถือว่าให้ช่องเสียบไฟมาค่อนข้างเพราะว่าข้างหลังนี่ไม่มีเลยนะ ข้างหลังไม่มีช่องเสียบไฟนะครับใครที่อยู่ทางด้านหลังก็หาชาร์จเอาตามมีตามเกิด นะ <laughs> ประมาณนั้น นะครับในส่วนของออปชันเนี่ยผมถือว่าให้มาค่อนข้างจัดเต็ม ใช้ได้เลยในทีเดียวครับแล้วห้องโดยสารก็อย่างที่บอกไปว่ากว้างนะครับ กว้าง ตามกระบะต้องบอกว่าตามยุคตามสมัยกระบะสมัยใหม่นะครับห้องโดยสารต้องกว้างต้องใหญ่เขาว่า นะครับนี่คือส่วนของห้องโดยสารสวยนะ ถือว่าพอเย็บหนังให้ใหม่หุ้มหนังให้ใหม่แล้วสวยใช้ได้เลย นะครับไม่ขี้ร้ายขี้เหร่ ลองดูนะกระจก มีไฟไหมโอ้มีไฟอันนี้ดี อันนี้ดีใช้ได้นะครับ ฝั่งนู้นล่ะ มีไฟเหมือนกันอยู่แล้วแน่นอนนะครับโอเค นะอ่ะประมาณนี้ในส่วนของออปชันนะก็ ครบแล้วนะเดี๋ยวไปดูข้างนอกกันสักหน่อยนึงสรุปนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับเจ้าคันนี้คุ้มหรือเปล่าลองถามคุณดูแล้วกันลองถามใจคุณดูครับ Nissan NP300 ตัว CALIBRE ครับตัวนี้เป็นตัว4ประตูนะครับปี 2018 ครับราคาผมตั้งขายคันนี้นะอยู่ที่ 459,000 บาทครับก็ราคาป้ายแดงเปิดตัวมา 800,000 คันนี้ นะตัว E นะครับ 2.5 ตัว E นะ CALIBRE ครับ 840,500 บาทไม่รู้500มีเศษไว้ทำไมเหมือนกันงง ไปเปิดสเปคเขาดูนะครับก็ คุ้มหรือเปล่าลองดูแล้วกันนะครับคันนี้เดิมๆหมดทั้งคันนะซ้ายขวาฝากระโปรงประตูอ่ะเดี๋ยวจับประตูให้นิดนึงแล้วกัน นะตะเข็บเดิมหมดทุกอย่างนะครับไม่ต้องห่วงนี่วิธีการดูรถผมบอกไปแล้วเช็ครถใช้วิธีการของผมได้เลยนะนี่ดู จุดสปอตรอยอาร์คเพียบผมบอกเลย เพียบ แน่นๆครับ นะ สีเดิมทั้งคันนะอันไหนชิ้นไหนผมบอกทำสีก็คือทำสีครับอันไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีมีสติกเกอร์ตรงนี้ตินิดนึงแล้วกันสติกเกอร์ตรงนี้มันเก่าไปหน่อยนะอาจจะมีร่องรอยนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ตัวรถขัดสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับมิติรถใหญ่ นะราคาถูกกว่าไปประมาณเกือบ 400,000 นั่นแหละนะคุ้มหรือเปล่าก็ลองดูนะครับกับออปชันที่ให้นะถามใจเธอดูว่าคัน แบรนด์รองนี้ นะถ้าเลือกใช้งานถ้าเลือกความคุ้ม กับราคาที่ได้นะครับผมอันนี้ส่วนตัวผมคิดว่าคุ้ม นะเพราะว่าถูกกว่ากันเนี่ยโอ้โห400,000เลยในเดียวถ้าเป็นแบรนด์หลักนี่ราคาไม่ได้ตกขนาดนี้ถ้าคุณซื้อรถเอาไว้ใช้งานผมบอกเลยว่าคิดไม่ผิดครับ นะแต่ถ้าคุณซื้อรถจะเอาไว้โชว์ จะเอาไว้เท่นะครับกันเพื่อนบ่นก็แนะนำไปแบรนด์รองไปแบรนด์หลักเลยแล้วกันไป D-Max ไป Revo ไปเลยนะเวลาคุยกับเขามันจะได้ยืดๆได้หน่อยแต่ถ้าคุณเอาไว้ใช้งานนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างคุ้มขับดีนะเครื่องดีขับดีเลยนะครับช่วงล่างดีเลยนะครับผมบอกเลยไม่ธรรมดาครับรุ่นนี้น่าสนใจนะก็ลองพิจารณาดูแล้วกัน นะครับก็ถ้าใครชอบถูกใจยังไงอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าดูในช่อง YouTube นะครับกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้กันในการทำรีวิวรถนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะเพราะว่าคันนี้ผมให้ออกรถแค่1,000 เดียวจบได้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับแล้วให้โปรโมชั่นทันทีขับฟรีไปเลย90 วันครับรีบๆหน่อยแล้วกันรถใหม่ขนาดนี้สภาพเด็ดขนาดนี้ไม่ค่อยมีมาบ่อยๆนะครับแล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงด้วย นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่รอบหน้าครับผมสวัสดีครับ